แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
เมื่อวานเนี่ยทุกคนก็ไปเลือกตั้งกันมาอย่างคึกคักแล้ว
ครับ
แน่นอนว่าพอมาวันนี้รายการของเราก็เหมือนเดิมค่ะยังเสิร์ฟความอร่อยให้คุณผู้ชมเหมือนเดิม
ใช
โอ้ยดี่เลยค่ะแต่ว่าบอกของรางวัลก่อนค่ะวันนี้ของรางวัลที่เราจะแจกยังคงเหมือนเดิมเลยเป็นเครื่องทำน้ำแข็งนี่ใครอยากได้นะคะอย่าลืมสแกน
อืม
QR Code ตรงนี้ส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนวันนี้ค่ะช่วงช่วยกันแซ่บเรามีนะ
หือ
แล้วมาจากมหาชัยเลย
ของอร่อย
โอ้โฮ
อุ๊ยอร่อยมาก
อะไรครับน่ะ
อาหารทะเลสดๆสิคะป๊อปปี
โอ้
้
โฮน่าทานมาก
บอกก่อนเลยว่าเมนูเด็ดของเขาปลาจาระเม็ดสีทอง
อืม
บอกก่อนเลยได้ไหมราคาดีมากไม่เคยเห็นมาก่อน800 บาท
เฮ้ย
ได้ทั้งตัว
ได้ทั้งตัวปลาจาระเม็ดสีทองแล้วนะพี่ฝน
โอ
หาทานยากครั้บผม
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาบอก detail เพิ่มเติมค่ะแล้วก็
ค่ะ
เออ
ถัดมาจะเป็นงานคราฟต์เป็นงานรักโลก
อืม ครับ
รักโลกยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าบอกแล้วกัน
เออได้เลย
แต่ว่าตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมกลับมาตรงนี้เนาะหุยเห็นแค่เห็นนะก็ตื่นเลยอะบ่ายๆแบบนี้
เออ
ใช่
ใช่ครับเพราะว่าง่วงๆเห็นอาหารปุ๊บรู้เลยว่าแซ่บแน่ๆ
แซ่บแน่ๆเพราะนี่คือยำ
อืม
แล้วร้านนี้นะคุณผู้ชมค่ะนอกจากเป็นยำรสเด็ดแล้วเนี่ยร้านเขาไม่เหมือนร้านอื่น
อืม
ตรงที่สไตล์การตกแต่งของร้านเขาเนี่ยเป็นสไตล์ตุรกี
เฮ้ย
อุ๊ย
ไปปุ๊บมีคาเฟ่แต่งตัวถ่ายรูปได้เลยคุณผู้ชมค่ะวันนี้ห้ามพลาดไปแซ่บกันเลยค่ะ
เอาล่ะ
ไทยแซ่บ
แซ่บจัดจ้านในย่านตลิ่งชันต้องที่นี่เลยค่ะยำคุณแม่คาเฟ่ร้านยำรสเด็ดที่ไม่ได้มีแค่ยำแต่ที่นี่ยังมีอาหารอีสานอีกมากมายหลายเมนูแถมบรรยากาศร้านยังโดดเด่นไม่เหมือนใครตกแต่งมาในสไตล์ตุรกีเมนูแนะนำยำคุณแม่ยำส้มโอเสิร์ฟคู่กับหมูห่อใบเมี่ยงยำแซลมอนเหลาทะเลเดือดตำถาดซีฟู้ดแกงลาวคุณแม่ปูม้าอบวุ้นเส้นกุ้งเผาเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใครที่อยากได้ของหวานล้างปากแถมได้รูปสวยๆไว้เช็คอินที่ชั้น2ของร้านนี้ยังมีตุรกีคาเฟ่คาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์ตุรกีเพียงแค่สั่งเซตชาตุรกีก็สามารถขึ้นไปนั่งจิบชาเปลี่ยนชุดถ่ายรูปสวยๆได้ที่ด้านบนวันนี้ยกสารพัดเมนูสุดแซ่บมาไว้ในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณบุ๋มค่ะ เจ้าของร้านยำคุณแม่ สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณบุ๋มค
สวัสดีค่ะ
ะ
รับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมฮะทำไมพี่ฝนไปไม่ชวนผมบ้างฮะ
โอ๊ย ก็คุณไม่ค่อยว่าง
อ้าวปมซะแล้ว ก่อนอื่นเลยครับพี่บุ๋มถามก่อนว่าเราเป็นร้านยำแต่ตกแต่งสไตล์ตุรกีมันเข้ากันได้ยังไงครับ
อืม
จริงๆแล้วขอเริ่มไปนิดนึงก่อนละกันค่ะ
ค่ะ
ได้ครับ
นะคะร้านนี้เนี่ยมาจากช่วงโควิดพอดีค่ะ
ค่ะ
อืม
ช่วงคือบุ๋มมาทำบริษัททัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ
อา
ครับอ๋อ
ชื่อบริษัท Best International นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยเราก็หาวิธีทำยังไงให้ลูกน้องเรามีงานทำ
อืม
แล้วก็เลยคิดอยู่ประมาณสัก3สัปดาห์ก็เลยเปิดร้านนี้ขึ้นมาเลย
อืม เปิดเป็นร้านนี้แล้วเรื่องของสูตรอาหารต่างๆล่ะครับ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆบุ๋มไปซื้อสูตรออนไลน์มาประมาณ399แล้วก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเองอะค่ะ
อืม
นี่เห็นบอกว่าไปเรียนเพิ่มเติมด้วยซ้ำ
ไปเรียนเพิ่มเติมจนจบคอร์สอะค่ะ
เออ
เนี่ยจนกลายเป็นสูตรที่อร่อยๆแบบนี้ แต่สงสัยนิดหนึ่งชื่อยำคุณแม่นี่มายังไงคะพี่บุ๋ม
ครับ อืม
คือน้องๆเราเนี่ยคือเด็กๆก็จะเรียกเราว่าคุณแม่ค่ะพอเรียกไปเรียกมาเราก็เลยเอ๊ะตั้งชื่อร้านว่ายังไงดีเราก็เลย
อา
อา
ตั้งชื่อตามที่น้องๆทุกคนเรียกดีกว่า
ยำคุณแม่ก็คือของพี่บุ๋มเนี่ยแหละ
อ๋อ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ก็นึกว่าเป็นสูตรจากคุณแม่มาอีกทีหนึ่งแต่จริงๆสูตรตัวเองถ้าอย่างงั้นเริ่มเมนูแรกหน่อย
ไม่ใช่ค่ะสูตรตัวเองค่ะ เมนูแรกนะคะอันนี้ก็จะแตกต่างจากเมนูอื่นๆของเราก็จะมียำน้ำสูตรน้ำตาลเคี่ยวเป็นหลัก
นี่เลยครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเมนู signature ของเราก็คือยำคุณแม่ค่ะเป็นชื่อเราเองเลยก็คือเป็นยำส้มโอโบราณนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ความพิเศษของยำนี้ก็คือเราทานคู่กับคอหมูย่างแล้ว
อ้อ
อืม
ก็ ทานอีกนิดนึงก็คือห่อใบชะพูค่ะ
อ๋อ
โอ้
เพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกว่าทานเหมือนเมี่ยงอะค่ะ
อ้อ
เพราะปกติเราทานยำส้มโอส่วนใหญ่ก็จะไม่มีคอหมูย่างไม่มีใบชะพูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผมก็เสริมกิมมิคขึ้นมาให้มันดูมีอะไรมากขึ้นในจานนี้
ให้มันแตกต่างด้วย แล้วก็เสริมรสชาติด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เนาะเพราะว่าตัวคอหมูย่างเองก็เป็นสูตรเด็ดของที่ร้านเหมือนกัน
นะคะ ก็ต้องไปหมักก่อนค่ะแล้วเวลาย่างก็ต้องเอาใบชะพูไปห่อด้วย
อานี่
ให้มีความหอมด้วยค่ะ
นี่อะเป็นยังไงบ้างคุณป๊อปปี้
ผมต้องบอกว่าอยากจะให้เวลาผมอีกสักนิดหนึ่งในการเคี้ยว
เอาๆเอา
แต่ต้องบอกก่อนว่ารสชาติอร่อยมากแล้วใบชะพลูที่ผมไม่เคยทานคู่กันน่ะ
ค่ะ
มันดันเข้ากันแบบแปลก
อืม
ค่ะ
ๆหมูเขาก็นุ่มส้มโอเขาก็เปรี้ยวหวานปรุงมาแบบเข้าที่ความแซ่บลงตัว
อืม นี่
อร่อยยังไงอยากให้ลองทาน
นี่อะ
อืม
ค่ะ
ถัดไปอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้เหมือนกันค่ะพี่บุ๋มขาอยู่ตรงนี้เลย
คือเวลามาที่ร้านส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าจะชอบทานคอหมูทอด
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าร้านเราจะหมักสูตรพิเศษของเราเอง
อืม
อืม
เราก็เลยนำมายำด้วยนะคะ
ครับ
ก็ยำแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าใส่น้ำยำปลาร้าหรือไม่ปลาร้า
อืมเลือก
ค่ะ
นะคะก็จะเป็นยำคอหมูทอดที่เป็นมาที่ร้านเนี่ยก็จะสั่งเป็นอันดับต้นๆเลย
ได้
นี
ค่ะ
อื่ มเนาะใช้เป็น
ค่ะ
อุ๊ย
คอหมูทอดด้วย
ใช
ค่ะ
นะครับซึ่งแซ่บแน่นอน
่
ค่ะ
ถัดมาข้างๆเลยอันนี้คือ
ถัดมาก็จะเป็นยำไข่ปลาหมึกค่ะ
โอ้โฮ
ไข่ปลาหมึกบุ๋มก็จะสั่งขึ้นมาจากระนองนะคะ
เป็นยังไง
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ เราก็จะนำมาต้มก่อนเสร็จแล้วก็จะนำมาเผาให้มันมีกลิ่นหอมค่ะ
ครับ
แล้วก็ถึงจะนำไปคลุกเคล้าไปยำค่ะ
อ๋อคือให้ความมีแบบเตาถ่านนิดหนึ่งกลิ่น
อืม
ค่ะ
ความหอมของไข่ปลาหมึกมันก็จะได้โดดเด่นออกมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งรสชาติดูจากสีสันต่างๆก็เลือกได้เช่นเดียวกันจะใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อะถ้าอย่างงั้นผมว่า รสชาติเนี่ยต้องค่อยๆให้พี่ฝนอธิบายแล้วแหละว่าเป็นยังไงครับ
อืม น้ำยำแซ่บ แล้วไข่ปลาหมึกสด ค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเด้งๆโดนลิ้นไปแล้วแบบว่าอื้อฮือนุ่มลิ้น
อืม
โอ้มัน
คือ
โอ๊ยเอาจริงๆไม่เคยกินไข่ปลาหมึกแบบยำ
ถ้าเอาไปลวกอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่มีความหอมแต่ของเราไปต้มเสร็จแล้วก็นำมาเผาด้วย
เออ อา ครับ
นี่มันก็เลยได้หอมไข่ปลาหมึกด้วย
ใช่ค่ะ
เออซึ่งเมนูต่อไปก็เด็ดเหมือนกันสีสันน่าทานมาก ยำหลวงพระบางเหรอครับ
อันนี้จะเป็นตำหลวงพระบางเพราะว่าโดยปกติเราตำหลวงพระบางก็จะนึกถึงหลวงพระบางที่ประเทศลาวใช่ไหมคะ
เป็นตำเออ ครับ อืม
อันนี้ก็เราก็ไม่ต้องไปทานที่นั่นเลยค่ะ
ครับ
น้ำปูส่วนใหญ่แล้วส้มตำที่หลวงพระบางเนี่ยเขาจะใส่น้ำปูกับกะปิเป็นหลัก
อ๋อที่เราเห็นสีเข้มๆนี่คือน้ำปู
ใช่ค่ะเป็นน้ำปูแล้วเรานำเข้ามาจากที่หลวงพระบางเลยโดยตรง
อ๋
โอ้โฮ
นะคะก็เลยทำให้ได้รสชาติที่เป็นของแท้ของที่นู่นด้วย
อ
แบบที่คุณไปกินหลวงพระบางเลยมากินได้ที่ร้านยำคุณแม่
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นสีความแบบสีนัวเลยนี่ก็คือผสมแบบน้ำป
ใชู่
กะปิด้วย
คือกะปิด้วย
ค่ะเพราะ
อืม
โอ้
ว่าความเป็นหลวงพระบางเขาจะเป็นเส้นฝานค่ะ
อืม
ค่ะ
จะไม่ใช่เส้นส้มตำแบบบ้านเรา
อาเส้นใหญ่หน่อย
อา
ค่ะ
โอเค
แต่ทีนี้คนที่บอกว่าไม่อยากกินเส้น
ค่ะ
อืม
มีเมนูไหนแนะนำบ้างคะ
ก็จะมีเหลาทะเลเดือดเหลา
อื้อ
โอ้โฮยังไง
ทะเลเดือดเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเกาเหลาค่ะ
ฮือ ค่ะ
ครับ
เวลาเราทานส้มตำแล้วบางท่านไม่ชอบทานเส้นมะละกอ
ค่ะ
ก็จะใส่ไหลบัวไปแทน
อุ๊ย
อืม
ก็จะยกทะเลมาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปูม้าเป็นปลาหมึกเป็นกุ้งนะคะก็นำมาใส่ไว้ในจานเดียวกัน
ครับ
นี
ก็คือเหมือน
่
เออ
เป็นส้มตำแต่แค่ไม่ใส่เส้นมะละกอ
ครับผม
ค่ะ
ว้ายน่ากินมาก
แหม่น่าทานมาก
แซ่บแน่นอนดูหน้าตาแล้ว
ถูกต้องแต่ว่าเอ๊ะเตะตาผมมากเลยของดองมีด้วยเหรอครับ
คือ
อันนั้นคืออะไรครับ
ตอนที่เราทำเนี่ยค่ะเวลาวัตถุดิบที่เราดูแล้วว่าเอ๊ะถ้ามันเหลือแล้ววันไหนเราจะทำยังไงดีดีกว่าทิ้งตอน
อืม
อืม
นั้นก็เกิดไอเดียว่าช่วงนั้นเนี่ยโควิดจะเป็นช่วงที่อาหารกระป๋องจะมาแรงมากเป็นพวกของดองพวก
ครับผม ที่สามารถเก็บไว้ได้
แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหล
อืม
ีแซลมอนดองน้ำปลากุ้งดองน้ำปลาพวกนี้จะเป็นที่นิยมของ ลูกค้าที่มาทานมากก็เลยเกิดไอเดียว่างั้นเราเอาวัตถุดิบที่เราทำเนี่ยเราเอามา
อา
mix ทำมาเป็นของใส่กระป๋องก็กลายเป็นว่า
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าชอบ
ขายดีเลย
ขายดีค่ะ
กลายเป็น เมนูหลักไปด้วยซ้ำ
ใช่เพราะว่าซีอิ๊วเกาหลีเราก็นำเข้ามาจากประเทศเกาหลี
อืม
นี
ทั้งหมดเลยค่ะ
นะฮะรวมถึงที่แปลกใจเช่นเดียวกันคือของหวานที่บอกว่าชั้น 2เนี่ยมีแบบเป็นตกแต่งสไตล์ตุรกีเลย
่ ขนม อืม
ใช่ค่ะ
นำอะไรมาบ้างครับวันนี้
อันนี้จริงๆแล้วเวลาคือร้านบุ๋มจะมี2สาขานะคะจะมีสาขาแรกเราเปิดที่พรานนกก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ มาเปิดที่ตลิ่งชัน
ที่ตลิ่งชันนี่แหละที่มีชั้น 2
นี้ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเนื่องด้วยจากร้านมันใหญ่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็มองว่ากลัวว่าเดี๋ยวคนจะทานยำน้อยแล้วจะไม่ขึ้นไปชั้น 2แล้วมันจะไม่พอกับค่าเช่า
อาอา ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราก็เอาเราทำทัวร์อยู่แล้วเราก็เลยโทรคุยกับเพื่อนที่เป็นตุรกีบอกนำของเข้ามาหน่อยเดี๋ยวจะแต่งเป็นคาเฟ่ตุรกี
ค่ะ ซึ่งมันตุรกีแบบสุดๆไปเลยที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้แล้วอันนี้ก็คือเครื่องดื่มเป็นชาตุรกีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ นำเข้ามาหมดเป็นชาตุรกีทานกับขนม Turkish Delight ค่ะไม่ต้องบินไปทานตุรกีเลยค่ะ
อืม
นี่อะเป็นยังไงคุณป๊อปปี้บอกรสชาติหน่อย
ทานที่นี่ได้เลย
ผมต้องบอกว่าขนมเขาเนี่ยจะมีความหวานที่พอดีบวกกับว่ามันความหนึบหนับสู้ฟันมากเลย
อา
ค่ะ
บวกกับว่ารสชาติชาเขาเนี่ยมันจะไม่ใช่ออกชาจีนชาไทย แต่จะมีกลิ่นเครื่องเทศเล็กน้อยที่มีความเป็นตัวเองของตุรกี
อ๋อ
อร่อยและเข้ากันมากครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมต้องไปชิมร้านอยู่ที่ไหนคะพี่บุ๋มคะ
ค่ะ ร้านอยู่ที่มีสาขาแรกพันนกนะคะสาขาที่2อยู่ตลิ่งชันตรงข้ามกับ
ค่ะ
ตรงถนนตลิ่งเส้นตลิ่งชันเลยค่ะ
อา
ครับ
ตรงข้ามกับสน.ตลิ่งชัน
อยู่ริมถนนเยื้องๆกับสน
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ฝนไปมาเองแล้วคุณผู้ชมไปกันได้ค่ะรับรองว่าเป็นอีกร้านยำที่แซ่บและถูกใจแล้วก็มีคาเฟตุรกีด้วยไปถ่ายรูปกันวันนี้ขอบคุณมากเลยค่
ครับ ขอบคุณครับพี่บุ๋มครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณครับส่วนช่วงหน้าครับพาคุณผู้ชมนะฮะไปทานปลาจาระเม็ดสีทองนึ่งบ๊วยจะอร่อยขนาดไหนรวมถึงไปช็อปครับสินค้าตกแต่งบ้านแบบรีไซเคิลจากกระดาษเป็นยังไงพักสักครู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
พลาซ่า พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะใครที่ชอบกินอาหารทะเลสดๆแนะนำเลย
อื ม
ร้าน ครัวริมเขื่อนมหาชัยค่ะ
ค่ะ
บอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเขาเปิดมา 20 ปีแล้วนะคะ
โอ้โฮนาน
แล้วร้านอาหารของเขานะอาหารทะเลคือสดสด
อืม
สดสะอาดและอร่อยด้วยแถมราคาไม่แพงมาเมนูแรกก่อนเลยกับปลาจาระเม็ดสีทอง
อืม
สีทองนะ
หาทานยากด้วย
หาทานยากแล้วปกติเนี่ยบอกเลยว่าจานประมาณนี้นะ 2,000 อัพพี่ฝนแต่ร้านนี้ค่ะ800
อื ม
บาทจานแบบนี้เลยตัวใหญ่มากกิโลกว่าด้วยนะ
โอ้โฮ
โอ้โหแล้วนึ่งบ๊วยน่ากินมากรสชาติก็จะกลมกล่อมน่าทานกินกับข้าวสวยโอ้โหฟินค่ะคุณผู้ชมค่ะเมนูถัดไปใครชอบกินของทอดต้องนี่เลยเป็นปลากระพงทอด
น่ากินอืม
ทรงเครื่อง
โอ้มีแบบว่าราดน้ำแบบทรงเครื่องมาเรียบร้อย
ใช่แบบเยอะมากเลยนะแล้วอันเนี้ยเป็นป่ลากระพงโลกว่าเขาบอกว่าปลากระพงอะตัวใหญ่ๆโลกว่าจะอร่อยเพราะว่าตัวเนื้อปลามันจะหวาน
ใช อ๋อ อืม
ต้องแบบนี้เลยตัวเล็กๆอะสู้ไม่ได้แล้วเขาเสิร์ฟมาแบบนี้390
อืม
บาทเท่านั้นนอกจากนั้นแล้วยังมีเมนูเนื้อปูหล่นด้วยนะคะก็เป็นอีกเมนูไฮไลท์ของทางร้านยืนหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็น นี่กุ้งผัดพริกเกลือ
อืม
ให้แบบนี้เลยทอดแบบว่าโอ้น่าทานมากเลยนะพี่ฝนเนาะ
อาต้องชิมไหม
ลองชิมดู
นี่ ลอง
นอกจากนั้นแล้วอีกเมนูหนึ่งพี่ฝนจะเป็นเมนูปลาหมึกแดดเดียวคือที่สำคัญเลยคุณผู้ชมเขาเอาปลาหมึกเนี่ยไปแดดเดียวเอง
อืม
คือทำเองอะเพราะฉะนั้นมันจะสดทำเองทุกขั้นตอนเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นไงรสชาติ
ทำเองทุกขั้นตอน อืม อาหารเขาสดทะเลเขาสดเพราะฉะนั้นเวลามาทำอะไรนิดหน่อยนะมันอร่อยอยู่แล้วอะ
สด คุณผู้ชมต้องไปนะลองแวะไปได้นะคะร้านนี้ confirm ว่าอร่อยค่ะไปร้านต่อไปเลยดีกว่าร้านนี้คือร้าน Paper Art ค่ะใครชอบงาน craft นะคะแล้วก็งานที่แบบรักโลกแนะนำเลยน้องปลาวาฬบรูด้า
อืมทำจากกระดาษเหรอ
กระดาษรีไซเคิลพี่ฝนไม่น่าเชื่อเนาะเพราะว่าดูผิวเผินแบบนี้คิดว่าเป็นงานเซรามิก
อ๋อสวยจังเลย ใช
แต่จ่ริงๆแล้วไม่ใช่มันคือกระดาษ 100% เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ชอบมากๆเลยคือเขาเอาไปเคลือบเพราะฉะนั้นแล้วมันสามารถกันน้ำได้ และที่สำคัญคือน้ำหนักเบาตกเนี่ยไม่แตกนะ
อืม อา
ถ้าเป็นเซรามิกแตกนะจ๊ะแต่อัน่นี้ไม่แตกแล้วลวดลายเขาก็ทำสวยมากเป็น
ใช
handmade 100% มีอะไรบ้างมีโคมไฟมีตัวเล็กตัวใหญ่แบบนี้ก็จะเป็นมีเสาสเตนเลส
อืม ค่ะ
ราคาไม่แพงเลยคุณผู้ชมอย่างตัวนี้นะ1,200
เป็นโคมไฟได้เลยนะ
เป็นโคมไฟได้เลยแล้วก็จะมีตัวเล็กเป็น
อืม
โคมไฟเล็กนะคะ 1,100 บาทแล้วก็จะมีที่ใส่พวกนามบัตรโทรศัพท์อะไรแบบนี้ราคาเริ่มต้น400บาทค่ะคุณผู้ชมลองดูนะชอบตัวไหนยังไงโทรมาได้เลยมีโปรโมชั่นส่งฟรีทุกออเดอร์ด้วยสนใจสั่งซื้อโทร
อืม
090-982-1259 นะคะ
ค่ะ
ไปเราไปแจกของรางวัลกันต่อค่ะอย่าง
มาเลยค่ะ
นี่ นะ
รวดเร็ว
นี่ครับได้รายชื่ออย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันครับ
นี
ผู้โชค่ดีวันนี้คุณวิภาค่
คุณ
น
ะ
วิภาใช่ไหมี่คะคุณวิภารับสายเลยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ส่งชื่อมาสามารถส่งมาได้เลยนะคะสแกน QR Code ตรงนี้เองชื่อเนี่ยอยู่ในนี้จับได้ชื่อใครนะคะคนนั้นเป็นผู้โชคดีแต่ว่าต้องรับสายด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับผมส่วนละครเย็นยังไงครับคุณแพม
โปงลางฮักออนซอนค่ะเรื่องนี้บอกเลยว่าสนุกละครค่ำยังไงของเธอใช่ไหม
ครับละครค่ำ ละครค่ำต้องโปรโมทฮะหมอหลวงฮะวัน
อื
ยังไง
นี้นักเรียนหมอเนี่ยเขามีเรื่องครับพ่อโคนไปมีเรื่องต้องติดตามสนุกแน่นอนเฮ้ยอยากคุยต่อเลย
ม รับสายแล้ว สวัสดีค่ะคุณวิภาโทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
ค่ะ
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่นะเจ้
เชียงใหม่เจ้
อืม คนเชียงใหม่
า ส่งชื่อมาในแซ่บพาซ่าส์แบบนี้วันนี้เป็นผู้โชคดีรับไปเลยค่ะเครื่องทำน้ำแข็งจากสมาร์ทโฮ
เย
ยินดีด้วยนะค
้
ม
ะ
ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบ ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ะ
ครับ
ค่ะสวัสดี
ะ
และแน่นอนฮะจบจากรายการเราไปต้องติดตามต่อเลยครับนี่ข่าวสามสีโอ้โหน่าคุ้นหน้าคุ้นตากันสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
คร
สวัสดีคร
ะ
ับ
ับ โอ้โหวันนี้แซ่บพาซ่าเ
พี่อาร์มครับ
ครับ
ขาพาไปดูเกี่ยวกับชาตุรกี
อ่า
นี่ in trend นะ เพราะว่าเมื่อวานตุรกีก็เลือกตั้งเหมือนกับบ้านเราเลย
โอ้เหรอ
อ้าว
วันเดียวกันเลยแ
อุ๊ยจริงดิ
อา
ต่เรื่องการเลือกตั้งวันนี้เราก็มีข่าวมาฝากกันด้วย
ถูกต้องนะครับ
ยังไงครับ
หลายคนเชื่อว่าอยากจะทราบแล้วว่าพรรคก้าวไกลเขาจะวางแผนการทำงานหลังจากนี้อย่างไร เพิ่งจะมีการแถลงไปเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เอง เดี๋ยวเรา
อืม
รวบรวมสรุปมาฝากกันครับ
เอาล่ะน่าสนใจครับผมส่วนวันนี้นะเวลาของเราหมดลงแล้วครับ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดี
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พลาซ่า